Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย น้ำยาล้างห้องน้ำ Magiclean Active เอ ไอ เอส ห้าจี ครีมเทียมข้นหวานตราพาเลส มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
เรามาถึงรอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand กันแล้วนะครับ ได้ทั้งสองคนนี้มาถือว่าโชคดีมาก ๆ แล้ว หนึ่งแสน บาทแทบจะอยู่ในมือคุณแล้วครับ มาสนุกกันดีกว่าครับ นี่คือซุปตาเต็มสิบไปเข้าที่ สองคนไปอยู่ตรงนู้น ศศินั่งตรงนี้นะครับ
พี่ปอไปไหนครับ
คนเดียวที่ข้ามได้ คือคุณศศิพร้อม เตรียมตัว เก้าสิบ วินาที เริ่ม
แฟนณเดชน์
ยาย่าอุรัสยา
พระเอกเก่า
เจ้าแม่นาคีพระเอกเจ้าแม่นาคี
พระเอกนาคี
ข้าม
แฟนเอส
โอเค
นะคะนะคะ
แคทยาอังกฤษ
ดี เดียวไมโครโฟน
พี่โน้ตอุดม
อะไรนามสกุล
ข้าม
นักมวยผิวสีที่กัดหูขาด
ข้าม
นางแบบชื่อดัง The Face Mentor
บีน้ำทิพย์
Strong
คนหนึ่ง
Strong
ลูกเกดเมทินี
ดี นักดูดวง
เป็นหมอดูใส่แว่น
ช้าง
นามสกุล
มีคำว่าหมอครับพูดไม่ได้ครับข้ามไป
อ่าก็คือว่าอันนี้อะไร
ปู
ปูอะไร
ปูจ๋า ปูนี่ ปูปยา
ดีมาก
คนเหล็กคนเหล็กสมัยก่อนฝรั่งที่ลงการเมืองลำล่ำ
ข้าม
พิธีกรคู่กับซูโม่กิ๊ก
มหาชนมหาชนเออ
กิ๊กกับดู
ชื่อเต็มชื่อเต็มของเขา
ดูสัญญา
สัญญาอะไร
นามสกุล
สัญญาก้อย
สัญญาก้อยสัญญา
เร็วๆข้ามสิ
ข้ามไงข้ามแล้ว
สัญญาคุณอาก้อย
เอ่อแก๊งนางฟ้าที่ตอนนี้มีลูกแล้ว
มากกี้
อีกนิดนึง
แก๊งนางฟ้าสิแก๊งนางฟ้าเพื่อนสนิทพี่นานา
พอลล่าเฮโร่เจนนี่เจนนี่เจเทนโพสุวรรณ
ดี
ตลกที่เป็นที่เป็นประธานตลกมีหนวดยาว
ๆไม่ทันแล้วครับ
เขาไม่ได้
ตื่นเต้นมาตื่นเต้นตื่นเต้น
อันไหนยาก ตื่นเต้นไหม
เดียวเดียวอะเดียวเดียวน่าจะได้อะ
อุดมอะไร
พี่พี่โน้ตอุดม
แต้มพาณิชย์
เออ
แต้พาณิชย์ยืนขึ้นเลยครับเชิญครับทั้งสองท่านมาอยู่ตรงนี้นะ
ใบดีมากๆเลยนะ
ยาย่าได้ไปข้ามเคนภูภูมิ สัญญา
สัญญาก้อย
สัญญาก้อยนะฮะ ผมเชื่อว่าชีวิตของของของคุณศศิเนี่ยต้องเป็นคนที่ตลกมากๆ วิธีการคิดอะไรต่ออะไรมันน่ารักมากๆวันนี้รับกลับบ้านไปนะครับได้ไปห้าคน หนึ่งหมื่น บาท
ก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดี
ดีไม่เป็นไรเต็มที่แล้ว
ขอบคุณเหล่าซุปตาทุกท่านที่มาปาร์ตี้วันนี้สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับติดตามเราได้นะครับผมทุกวันอาทิตย์ หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม นี่คือ Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพช่องปากซิสเทมมาครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริโตโยต้าโคโรราคลอสนมข้นหวานตราพาเลส เอ ไอ เอส ห้า จี Advice แหล่งรวมไอที